ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่องทางสำหรับการติดตามสามช่องทาง YouTube หนึ่งช่องทาง TikTok หนึ่งช่องทาง หน้าเพจก็หนึ่งช่องทางประเด็นเด็ดมวยไทย นะฝากด้วยสามช่องทางครับกันติดตาม พลังใหม่ครับ ช่อง True โฟร์ ยู สี่คู่นะครับ แล้วก็ติดตามทางเว็บไซต์โกสปอร์ตอีกสี่คู่วันนี้ก็เหมือนเดิมจัดมาทั้งหมดแปดคู่นะตอนนี้น้ำหนักสอบก็เรียบร้อยแล้วนี่ นี่แสง นี่นะดูแสนชัยนี่แสนชัยครับประมาณนี้อ่ะเราไปดู หน้ากระดานกันหน่อยนะ สอบน้ำหนักครับ
ยี่สิบแปดจุดสาม
เห็นพยัคฆ์ครับ เป็นไง โอ้นิดหน่อย
เก่งแรงได้แล้ว
โอ้แม่ง
นี่ชื่ออะไร
แสงพระจันทร์ครับ อืมอ่ะ ยิ้มสยามครับ
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยยิ้มสยาม ครับลิงน้อยสอบครับร้อยสามเจ็ด
ร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง
เฮ้ยสบายไป ยี่แปด
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก
ไอ้จ้า
ผ่านครับ
ผ่านฉลุยเลยวะจ้า ไปเลยวะ สลับกัน
โล่เงิน
ร้อยสามเอ็ด
ผ่านครับ
ไอ้จ้ามันผ่านเร็วจังวะ
สิบหกจุดห้าตอนห้าซ้าย ลงมาทางซ้าย
คู่ต่อสู้เกินอยู่สองปอนด์นะ
เห็นไหม
เองไหมอ่ะอ่ะเองเองไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ลง
ล่าสุดตัวนี้ครับศึกมวยไทยพลังใหม่ครับประจำวันหวยออกนะครับสิบหกมกสิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะโดยเสียแม็กครับ True โฟร์ ยู สี่คู่ครับ เริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป แล้วก็สี่คู่หลังก็รับชมทางเว็บไซต์โกสปอร์ต อีกสี่คู่นะครับ คู่แรกวันนี้ก็เปิดหัวได้รถเบนซ์เรียกว่าชื่อใหม่คือฟ้าใหม่ครับพีเคแสนชัยร้อยสิบแปดมาพอดีครับ ส่วนเจ้าของเบ้งครับนี่ของเบ้ง สอทองภูบาลมาร้อยสิบแปดครับคู่ที่สองครับเพชรเมืองไทยสอนนฤมลครับนี่เพชรเมืองไทยสอนนฤมลมาร้อยยี่สิบจุดห้าเกินไป สองจุดห้า ส่วนพลังทรัพย์ลานนาวอเตอร์ไซค์บเช้ามาร้อยสิบแปดจุดห้าผ่านเรียบร้อย คู่รองกลางปีน้อยกลางปีน้อยอ่านี่พีเคแสนชัย มาร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ผ่านเรียบร้อยเจอกับโล่ทองครับโล่ทองก้อยในเมืองยิมมาร้อยสามสิบหกจุดหก นี่คู่นี้ขยับขึ้นมาร้อยสามสิบเจ็ดเลยส่วนคู่เอกครับเด่นพยัคฆ์ครับเด่นพยัคฆ์กลับมาเจอกับเพชรวิชิตอีกครั้งนะร้อยสามสิบเจ็ด เด่นพยัคฆ์เด่นพยัคฆ์วัชชามาร้อยสามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ส่วนเพชรวิชิตนี่ยังไม่มานะมาแล้วแต่สมุดหายนะครับ ไปแจ้งความอยู่ คู่นี้เคยเจอมาแล้วนะคู่เอกนะ เด่นพยัคฆ์แพ้มา ไม่รู้น่าจะไปที่วันหมดไม่รู้นะ คู่ห้าครับแสงพระจันทร์ นี่นภัสมวยไทยยิมร้อยสิบห้ามาร้อยสิบห้าจุดห้า เจอเห่าดงครับ เห่าดงนี่เกียรติ บ้านอะไรเนี่ย
ปลา
เขียนบ้านลานะมาร้อยสิบหกจุดห้าลดหนึ่งจุดห้ายังไม่ผ่าน อันนี้หนักสอบนะ ส่วนคู่หกครับยิ้มสยามครับยิ้มสยามส่วนอาหารปีกไม้ครับร้อยสามสิบเอ็ด มาร้อยสามสิบจุดหนึ่งไม่หายพอสมควร เจอก็เลิกเงินครับนี่โล่เงินกลอยนำมายิมมาร้อยสามสิบจุดสาม เราไปจุดสาม ส่วนคู่ที่เจ็ดเพชรน้ำตาลมาแล้วครับเพชรน้ำตาวีวินยิมครับนี่ร้อยยี่มาร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ลดหนึ่งจุดหกยังไม่ผ่านเขาเจอกับแสนรักครับ แสนรักเกียรติทรงฤทธิ์ครับ แต่ไปอยู่พีเคนะ มาร้อยยี่สิบแปดจุดสามผ่านเรียบร้อย ส่วนคู่เอกครับช่วงที่สองสิงห์อุบลครับสิงห์อุบลวจักรวุฒิครับ หรือเอาอุดรคนเดียวกัน มาวันนี้ร้อยสามสี่มาร้อยสามสิบห้าจุดสองลดหนึ่งจุดสองยังไม่ผ่านเจอกับเพชรแสนชัย เพชรแสนชัยนี่เอ็มยูเดนนะฮะนี่ ขอนไม้บาวีเนี่ยนะ ห้าร้อยสามสิบห้าจุดสี่ ก็ลดไปหนึ่งจุดสี่ตัวนี้ยังไม่ผ่านสำหรับคู่เอกช่วงที่สองเพชรน้ำตาลยังไม่ผ่าน นี่ส่วนมวยทีวีก็เหลือใครอะ มวยทีวีก็คู่แรกฟ้าใหม่ของเบ้งผ่านแล้วเพชรเมืองไทยเกินไป สองจุดห้า พลังทรัพย์ผ่านแล้วกลางปีน้อยผ่านแล้วโล่ทองผ่านแล้วเด่นพยัคฆ์ผ่านแล้วเหลือเพชรวิชิตอีกหนึ่งคนครับนี่คือน้ำหนักล่าสุดจากเวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยพลังใหม่นี่ครับดูเอาดงนี่เจ้าฟางกับพีเคมาแล้วนะประมาณนี้นี่เจ้าหน้าที่ กำลังเขียนรายการศึกเพชรยินดีพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็กลับมาเจอที่นี่อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ